พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณหนูดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณ
สวัสดีคร
ค่ะ
หนูดีเท่าไหร่คะ
ับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดอ่ะคุณหนูดีอาวุโสสุดเลยนะในสายวันนี้
อืม ใช่ใช่
มีอะไรคะวันนี้คุณหนูดี
เออคืออยากจะถามอะค่ะว่าควรใช้คำพูดบอกลูกยังไงดีอะค่ะพอดีว่า เลิกกับแฟนไปอะค่ะแล้วลูก
อืม
แล้วลูกยังถามถึงเขาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดยังไงดี
อ๋อ
ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
สี่ขวบค่ะ
อืมโอเค
คือตอนนี้ก็คือแยกแยกบ้านกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกก็ถามว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเหรอคะทำไมไม่อยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะคือตัวดีเองบอกเขาว่าแยกกันอยู่อะค่ะเขาก็จะถามถึงว่าเออป๊าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วคุณพ่อเขาได้มาหาบ้างไหมคะ
เออเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของน้องอะค่ะตัวน้องอะเข้าใจว่าเขาเป็น
เข้าใจอ่า
พ่อพ่อแท้ๆเพราะว่าจบกับพ่อพ่อของของน้องอะค่ะคือจบกันไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันน้องเขาก็เลยไม่รู้ว่าพ่อจริงๆของเขาอะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วหมายถึงว่าพอคนเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาหาน้องเพราะเขาไม่ใช่คุณพ่อแท้ๆถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกันโอเค
โอเคสี่ขวบ
โอ้ยเดี๋ยวนะโอเค
ถามอะไรเพิ่มไหมฮะ
ไปไม่ถูก
คิดว่าหรือว่าเวลาเขาพูดอะหรือเราจะปล่อยผ่านไป
อืมอืม
ไม่ต้องบอกอะไรเขาเลยเพราะเออล่าสุดอย่างเงี้ยวันเนี้ยค่ะเขาก็ถามว่า ป๊าอยู่คนเดียวลำบากไหมแล้วก็มีเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเข้าใจว่าแยกกันอยู่เฉยๆน่าจะเข้าใจประมาณนั้น
อืม สี่ขวบโอเค
ใครตอบก่อน
พอ เดี๋ยวไปไป
ถาม เออ
มีลูกก็เลยพอจะแล้ววัยใกล้ๆกันด้วยอ่างั้นผมผมนำร่องให้ก่อนผมผมขอแชร์ความคิดก่อนละกันเนาะคุณหนูดีเนาะลูกเป็นคนอ่านหนังสือเยอะไหมครับแบบเขาชอบอ่านนิทานไหม
ใช่ไหมเอาเอาลองก่อนก็ได้ ค่ะ
เออไม่ค่ะส่วนมากจะดูเป็นการ์ตูน
ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนอะไรบ้างครับ
เออเดี๋ยวนี้เขาติดช่องใน YouTube อะค่ะ
อือฮึดูดูอะไรฮะ
แบบทั่วไปแบบรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าดูเป็นพวกรายการรีวิวท่องเที่ยวไปไม่ได้ดูเป็นการ์ตูนเป็นเรื่องๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้ว <coughs> หนังสือนิทานหรือการ์ตูนบางเรื่องบางตอนเขาช่วยเด็กยุคนี้ในเรื่องนี้ฮะคืออย่างหนังสือนิทานบางเรื่องจะเล่าเรื่องพวกนี้เลยความสัมพันธ์การเป็นพ่อแม่แล้ววันหนึ่งพ่อแม่เลิกกันลูกๆจะรู้สึกยังไงพ่อแม่จะบอกลูกยังไงโดยใช้นิทานเรื่องหนึ่งเป็นตัวแทนก่อนเรื่องพวกนี้ใจร้อนไม่ได้สำหรับอันนี้ความคิดของผมเพราะว่าลูกผมมาห้าขวบผมเริ่มรู้สึกอย่างนี้ฮะเขาเริ่มเข้าใจว่าการ เป็นแฟนกันเนี่ยคืออะไรแบบเบาบางเนี่ยสำหรับผมอ่ะห้าขวบการที่เขาเริ่มรู้สึกว่าอ๋อปะปี๊กับมัมมี่เนี่ยเป็นพ่อแม่เขานี่เขารู้มานานละแต่การที่เขาเริ่มรู้ว่าอ๋อปะปี๊เป็นแฟนมัมมี่เหรอไอ้คำว่าเป็นแฟนกันเนี่ยเขาเพิ่งเข้าใจตามหลังมาสำหรับบ้านผมนะอันนี้ผมแชร์ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าให้คำแนะนำคุณหนูดีผมรู้สึกว่าต้องใจเย็นๆแล้วเมื่อถึงเวลาที่เขาเริ่มเข้าใจผมถึงบอกว่าการอ่านนิทานหรือการให้เขาดู การ์ตูนบางเรื่องที่นำเสนอเรื่องพวกนี้จะทำให้เขาค่อยๆสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยค่อยๆปะติดปะต่อขึ้นมาว่าอ๋อ บางทีพ่อกับแม่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พ่อกับแม่ยังเป็นพ่อกับแม่ของเราคือถ้าเราเริ่มปลูกฝังทีละเล็กทีละน้อยเขาจะเริ่มเข้าใจละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคน มันเป็นในรูปแบบไหนได้บ้างบาง ผมเคยเห็น flashcard สำหรับครอบครัวที่ไม่ใช่แบบ typical ครอบครัวทั่วไปเลยครับคือเปิดมา A จะเป็นคำหนึ่งที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวที่ที่ไม่ใช่แบบที่เราพ่อแม่ลูกแล้วเป็นอย่างเงี้ย A ถึง Z ผมแบบเอ้ย มันเป็นสื่อที่ดีมากเลยแต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เฮ้ยมันเป็นสื่อที่ดีว่ะสำหรับการค่อยๆสอนความหลากหลายในในยุคนี้ให้กับเด็กวัยนี้ได้ได้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าวันนี้เขายังไม่เข้าใจถึง เรื่องราวความสัมพันธ์ในเชิงแบบผู้ใหญ่การการคบหากันเป็นความรักเป็นแฟนกันแต่งงานกันมีลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยๆสอนก็ได้ครับแต่มันต้องใช้เวลาใจเย็นๆครับผมว่าแล้วพอเรารู้สึกว่าเขาเริ่มเก็ตอะไรบางอย่างของความเป็นคนรักและความรักมันอาจจะมีวันที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันวันนั้นน่ะผมว่าคุณหนูดีถ้าอยู่ใกล้ชิดกับลูกคุณหนูดีจะรู้ว่าถึงเวลาที่จะบอกเขาละถ้าวันนี้รู้สึกว่า บอกไปจะเก็ตไหมนะบอกไปจะเข้าใจไหมเนี่ย ผมว่าถึงต่อให้พูดนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเข้าใจในแบบที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าเขาคงจะไปสร้างความเข้าใจในในหัวของเขาในแบบของเขา แล้วก็หรือเขาอาจจะจำ อะไรได้แบบไหนนี่ยังไม่ชัวร์ในวัยสี่ขวบผมว่าถ้าบ้านผมอะผมรู้สึกว่าห้าขวบเขาเริ่มข้ามวัยไปอีก อีก step หนึ่งอะเพราะฉะนั้นค่อยๆสอนเรื่องพวกนี้ครับบ้านนี้ครอบครัวนะเอาง่ายๆว่า Family ผมพูดหลายหนในรายการนี้ว่า โรงเรียนของลูกผมอะสอนว่าจำนวนที่น้อยที่สุดของคำว่า Family หนึ่งอะเริ่มต้นที่สอง Family อะ สำหรับเด็กคนหนึ่งอะเริ่มต้นที่สองขึ้นไปซึ่งผมรู้สึก Amazing กับสิ่งที่ผมรู้นี่มากโหทำไมโรงเรียนเราโรงเรียนไทยไม่สอนแบบนี้ว่ามันง่ายนิดเดียวเลยมันเหมาะสำหรับบ้านที่เนี่ยพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวมากเราให้เขาเริ่มเริ่มเข้าใจว่ายูนิตคำว่าครอบครัวมันมีได้หลากหลายแบบมากเลยเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีต่อเขาในอนาคตมากเลยครับเพราะว่า พอโรงเรียนผมมันสอนแบบเนี้ยแล้วมันมีครอบครัวแบบหลากหลายมากจริงๆนะถ้าเรามองไปรอบๆตัวในโรงเรียนเราบางครอบครัวมีคุณคุณคุณแม่คนเดียวบางครอบครัวมีคุณพ่อมาส่งคนเดียวบางครอบครัวมี ผู้เหมือนจะมีคุณแม่สองคนเดินมาส่งบางครอบครัวมีเหมือนมีคุณพ่อสองคนเดินมาส่งซึ่ง ทุกคนที่เดินมาคือ Family อ่ะอืมถ้าเราทำให้เขาเข้าใจว่า Family ที่มันหลากหลายได้ผมว่าวัยสี่ขวบยังเป็นวัยเพิ่งเริ่มต้น ผมว่าง่ายกว่าวัยโตด้วยซ้ำในความเข้าใจที่ในการจะสร้างความเข้าใจในในครอบครัวแบบนี้ให้เขาอะครับ ผมว่าเขาเข้าใจง่ายกว่าตอนโตด้วยใช้เวลาครับ ค่อยๆค่อยๆครับใครต่อดีครับ
พี่เติ้ลก็ได้ค่ะ
มันยากมากเลยค่ะคุณหนูดีสำหรับพี่นะหมายถึงว่าสถานการณ์นี้นะ
อืม
เอ่มเพราะว่าที่พี่คิดว่ามันยากเพราะว่าคุณพ่อคนนั้นนะที่เขานึกว่าเป็นพ่ออะ ก็จะไม่กลับมาหาเขาแล้วถูกไหมหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
ในอนาคตยังไงก็ตามเขาก็จะไม่กลับมาอยู่แล้วมันพี่ก็คิดว่ามันก็เหมือนเขาเสียไปแล้วถูกไหมในใน ถ้าจะเปรียบเทียบกันนะแล้วพี่ก็เลยคิดลองมาคิดดูว่าเอ๊ะสมมติอันพี่มีไม่มีลูกใช่ไหมแต่มีหลานก็คิดว่าถ้าอยู่ๆวันหนึ่ง หลานพี่ก็ประมาณเนี้ยแล้วเหมือนแบบสมมติพ่อเขาเสียอย่างเงี้ยแต่ว่าก่อนหน้าเราดันไม่ได้บอกว่าพ่อเขาเสียเราบอกว่าพ่อเขาไปอยู่ที่อื่น
อืม
แล้วเราจะเลี้ยงตรงนี้ยังไงอ่ะคืออ่ะพี่ก็จะสองจิตสองใจว่าถ้าโกหกเขาแบบให้ข้อมูลมากๆพี่ก็กลัวเขาจะผูกพันอันนี้ที่คิดนะแต่ว่าถ้าบอกความจริงไป
อืมใช่
พี่ว่าน้องก็คงช็อกมั้ง
อืม
อยู่ๆมาบอกว่าอ๋อพ่อไม่อยู่แล้วพ่อพ่อตายแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้ในกรณีที่เสียจริงๆใช่ไหม
ไม่จะให้บอกว่าเสีย
ไม่
อันนี้คือหมายถึงว่าสร้าง
สร้างให้มันจะ
สร้างเรื่อง
สมมุติว่าเราบอ
สมมุติ
ใช่
กว่าเสีย
เพราะว่าไหนๆก็จบอยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่ายังไงก็ไม่มีทางกลับมาแล้วไงไม่ว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะถูกไหมล่ะ
อ่าสมมุติว่าเราอ่ะง่ายๆนะมันจะมีคนที่เลือกใช้วิธีนี้ก็เยอะนะที่บอกว่าเอ้ย
อืม
พ่อไม่อยู่ละ
แต่แต่ว่าตอนเนี้ยเพราะว่าคุณหนูดีอะ บอกไปแล้วแต่ตอนแรกว่าเขาไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้ว
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคิดได้นะตอนเนี้ย พี่ก็อาจจะเหมือนให้ชุดความคิดนี้ไปก่อนว่าแยกกันอยู่ไปก่อนอะ โดยที่ไม่ไปลง detail อะไรมากก็ก็บอกเออสมมติถ้าเขาถามว่าพ่ออยู่ได้ไหมอ๋ออยู่ได้ไม่มีปัญหาตอนนี้แบบแม่ดูแลลูกจนวันในวันหนึ่งที่ ไม่รู้นะมันต้องมันต้องอาศัยคุณหนูดีแหละที่รู้สึกว่าลูกน่าจะพร้อมแล้วเหมือนว่าวันที่คุณหนูดีรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราได้อย่างมีความสุขมาก
อืม
อืม
ๆโดยซึ่งพี่อันนี้พี่คาดเดานะพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกตามหลักจิตวิทยาของเด็กหรือเปล่าพอเด็กอยู่กับแม่ไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มันบทบาทพ่อมันน้อยลงไปเรื่อยๆอ่ะพี่ว่าวันหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ไม่ถามมากแล้วมั้งหรือถามแต่ก็ถามแบบไม่ได้ต้องการให้พ่อมาอยู่แล้วมั้งอันนี้พี่รู้สึกอาจจะคิดไปแบบนี้นะก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นน่ะคุณหนูดีอาจจะต้องดูเวลาที่เหมาะสมแล้วก็อาจจะตัดสินใจบอกว่าเออพ่อเขา เขาเสียแล้วอ่ะ
อืม
เหมือนเขาจะไม่เออเหมือนแบบ
อืม
เหมือนใช่เหมือนเป็นอีกชุดความคิดหนึ่งอะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่แยกกันแล้วนะเขาเสียแล้ว
ตัดจบ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เออพี่อันนี้คือพยายามเรื่องแล้วว่าถ้าถ้ามันจะต้องทำจริงๆมันจะทำยังไงวะ
อีกทางหนึ่งนะ อีกทางหนึ่งนะ
อืม
แต่ว่าถ้าณตอนเนี้ยให้ให้ตัดสินใจตอนเนี้ยพี่ก็คงไม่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 ไปบอกหรอกว่าเออพ่อแม่แยกกันเขาจะไม่มีวันกลับมาแล้วเขาไม่เออเราเพราะพี่ว่าอย่างที่พี่เผือกบอกอะตอนนี้เขาเด็กพี่ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจขนาดนั้นน่ะ เหมือน
และและในวัยสี่ขวบอันนี้เสริมความทรงจำยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะจำได้มันปฏิปต่อบางอย่างเลือนลาง
ชัดเจนอ่ะเออใช่ อย่างที่พี่บอกอ่ะว่าถ้าความรักที่คุณหนูดีให้มันเข้มข้นมากวันหนึ่งพี่ว่าเขาก็อาจจะไม่ถามแล้วอ่ะหรือก็พอรับรู้ก็อ๋อเออโอเคโอเคอ่ะพ่อไม่อยู่ละหรือว่าพ่อเสียแล้วเอออยู่อยู่กับแม่สองคนก็มีความสุขดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าณตอนนี้ให้ตอบพี่ว่าพี่ก็จะไม่ไม่ไม่บอกความจริงไปก่อนนะอันนี้เท่าที่พี่คิดได้ตอนนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
อ่ะพี่พี่ออม
ค่ะพี่อ้อมอ่ะพี่
ค่ะพี่อ้อม
ครับ
อ้อมพี่อ้อม
คุณหนูดีค่ะสวัสดีนะคะพี่อ้อมนะคะ
ค่ะ
อ้อมอ้อมคิดว่าอันนี้อันนี้มุมอ้อมนะอ้อมคิดว่าคุณหนูดีกำลังกังวลในส่วนที่จะบอกลูกด้วยแล้วก็เรื่องของตัวเองด้วยเพราะว่ามันมีสองนัยยะเปล่าเพราะว่ามันมีชั้นของพ่อของน้องที่เป็นพ่อกับคนที่น้องเข้าใจว่าพ่อเพราะเวลาบอกมันต้องบอกสองเคสไง
ใช่อะ
ถูกถูกไหมคะคุณหนูดี
ใช่ค่ะ
มันมันมีทางสายเลือดและมันมีทางความเข้าใจอันนั้นส่วนหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นความกังวลของคนเป็นแม่เลยไม่รู้จะเล่ากับลูกยังไงเราเอาปัจจุบันก่อนทีละส่วนไหมคะเพราะอย่างที่พี่เผือกบอกสี่ขวบ อันนี้มันซับซ้อนเกินไปกว่าเด็กสี่ขวบจะรู้ในแง่ของเขาที่ว่าสายเลือดส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่เขาเข้าใจอีกส่วนหนึ่งอันนั้นเป็นความกังวลของคนเป็นแม่มากกว่าเพราะเด็กยังไม่รู้
ใช่
แต่ถ้าถามมุมอ้อมในฐานะที่โตมาเป็นลูกที่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
ค่ะ
มันจะมีเซนส์ที่เรารู้ในในในตอนเราเป็นเด็ก
อืม
ทางที่ดีคนเป็นแม่ไม่จำเป็นต้องโกหกอะไรลูก
อืม
อ่าค่ะ
เพียงแต่หาวิธีเล่าให้ลูกฟังสอนลูกตามวัยสังเกตตามความเหมาะสม เราอย่าคิดว่าเด็กไม่รู้อะไรเชื่อเถอะค่ะเด็กรู้และคุณหนูดีตอนเป็นเด็กคุณหนูดีก็ต้องรู้ในหลายเรื่องที่พ่อแม่ไม่คิดว่าเรารู้เพียงแต่ว่าเรารู้แบบไม่ซับซ้อนอย่างที่พี่เผือกบอก การ์ดแบบนั้นช่วยได้ดีโรงเรียนแบบนั้นเป็นโรงเรียนที่ดีแต่ถ้าเราไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้น
อืม
เราอาจจะต้องประยุกต์มันขึ้นมาโดยใช้สื่อต่างๆที่สมัยนี้มันหาได้ง่ายหนังสือเกมเพลง
นี่แหละ
นิยาย ทีวีละครอะไรก็ได้ให้เวลาเขาในการชวนเขาดูแล้วชี้ชวนเขา พอยประเด็นอย่างที่พี่เผือกบอกว่าคำว่าครอบครัวคืออะไรชวนเขาคุยก็ได้นะคะเวลาก่อนนอนเป็นเวลาหรือเวลาในรถเนี่ย เมื่อเด็กสักคนหนึ่งเขาผูกพันกับสิ่งนั้นแล้วมันจะเป็นเวลาที่มีค่ากับเขาแล้วเขาจะจำมันไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรเขาจะรู้ว่าแม่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ เอาเวลานั้นตอบคำถามไม่ใช่เวลาที่สอนแล้วดุ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ถามว่าเขา แปลสิ่งนี้ว่าอย่างไงในมุมของเด็ก แม่คิดอย่างนี้ลูกคิดอย่างนี้แลกเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเอาว่าเรื่องเหล่านี้มันจะพาไปด้วยตัวมันเองโดยที่เขาเองนั่นแหละ จะเป็นคนพาเรื่องนี้ไปเขาอาจจะฉลาดมากกว่าที่เราคิดรู้มากกว่าที่เราคิดเพียงแต่การอธิบายของเขามันเป็นในวัยของเขาอะค่ะ หน้าที่อันหนึ่ง ที่อ้อมเคยได้ยินบ่อยๆคือ คนเป็นพ่อเป็นแม่ ต้อง available เสมอสำหรับลูก
อืมใช่
ใช่ไหมคะพี่เผือก
<coughs> ถูกต้องครับ
มันมันต้อง available เสมอในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราทิ้งการงานไม่ทำ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ลูกหันมาถ้าเขาเชื่อว่าคุณหนูดีอยู่ตรงนั้นกับเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาเชื่อใจ เวลาที่เราจะพูดบอกอะไรเอาว่ามันง่าย
อืม
อันนี้จากประสบการณ์การที่เป็นลูกที่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะและความเป็นลูกอ่ะ
อืม
อย่าไปดูถูกเขานะ เขาก็มีความสามารถที่จะดูแลแม่เขาเหมือนกัน
อืม
เด็กมีความสามารถที่จะดูแลแม่เหมือนกันเขาจะพยายามทำให้แม่ไม่ทุกข์หรือบางครั้งถ้าเขาทำอะไรบางอย่างที่มันดูเกเร นั่นเขากำลังบอกว่าเขาทุกข์ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รัก สำหรับอ้อมอ้อมมองมุมนี้นะคะเพราะฉะนั้นอ้อมยังเชื่อว่าคุณหนูดีพูดกับน้องได้พูดกับลูกได้แต่เอาทีละเปลาะเอาทีละนิด เพราะเขาเพิ่งสี่ขวบอย่าโกหกเลยค่ะสำหรับอ้อมเพราะถ้าโกหกหนึ่ง มันต้องเลือกไปโกหกไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่โกหก เราจะค่อยๆบอกยังไงตามสถานการณ์ที่ไหว ถูกไหมแต่เราก็ถามว่าเราเข้าใจพี่เติ้ลไหมเราเข้าใจเพราะว่าคนล่าสุดยังไงก็จบกันอยู่แล้วแต่เราเดาไม่ได้ว่าเขาอาจจะคิดถึงแล้วเดินกลับมาหาก็ได้ไง
อืม
อ่าอันนี้หนูก็ไม่ไม่รู้ว่าว่าว่าคัดไปเบอร์ไหน
เราไม่รู้เราเราเดาอะไรไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นกับการโกหกมันจะจบด้วยกัน
อืม
แสดงว่า
ต้องมานั่งเคลียร์
ของพี่อ้อมก็คือจะบอกให้บอกว่าเลิกถูกไหม
ยังไม่ต้องบอกอะไร
ไม่หมายถึงว่าในอนาคต
ในอนาคตก็อาจจะต้องบอกว่าเพราะสุดท้ายมันมีอีกในแง่หนึ่งทาง
ก็จะต้องใช้อีกช้อยหนึ่งว่า
physical ว่าเขาเป็นลูกของอีกคนหนึ่ง
แล้วเขาเป็นลูกใครอีกอืม
เพราะว่าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นทางร่างกาย
อืม
เขาต้องการการช่วยเหลือคนที่เขาคิดว่าพ่อ มันมันไม่ได้ไง
แล้วฝั่งคุณพ่อยังยังคุณหนูดียังแบบจะมีติดต่อกันในอนาคตไหมครับพ่อจริงอ่ะ
พ่อจริงพ่อจริงใช่ไหมไม่น่าไหม
ไม่มีค่ะ
ซึ่งซึ่งเอางี้นะถ้าสมมุติว่าเขาไม่เคยอยู่ใน
สารระบบ
ในสารระบบของครอบครัวเราเลยก็อาจจะตัดตัดไปเลยก็ไม่ต้องสร้างอีกหนึ่งปัจจัยให้ซับซ้อนได้ไหม
อืมลูกเลย
แต่เราไม่รู้ว่าสมมติวันหนึ่งต้องการอวัยวะอย่างเงี้ย
อ่าน่ะ
อ่ะเนี้ยเนอะปะเลือดอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้เราเกิดมารู้ทีหลังหรือว่าเกิดมีการตามหากันขึ้นมาเราไม่รู้อนาคตไง
เนี่ยมันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
มันช็อกหลายช็อกอะเพราะฉะนั้นค่อยๆสังเกตถ้าวันหนึ่งเราคิดจะบอกเราอย่าเพิ่งสร้างเรื่องให้เขางง
ใช่
ไปทีละนิดก็ได้ค่ะช้าแต่ชัวร์
อืม
แต่ยากก็ไม่รู้
อืม
แต่เชื่อเถอะเด็กฉลาดมากนะเขามีเซนส์ของเขา
ใช่
คุณหนูดีลองลองลอง
ลองดูมันมีหลายมันมีหลายวิธีการแล้ว
<laughs> พิจารณาดูมันมีหลาย มัน
ค่ะ
ก็ลองดูว่าอะไรที่น่าจะเป็นวิธีที่แบบเหมาะสำหรับบ้านเราอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าตัวคุณหนูดีนั่นแหละจะต้อง
อืม
เป็น
รู้
ใช่
คนตัดสินใจ
ดีใช่เพราะคุณหนูดีรู้รู้รู้จักที่สุดอะ
อืม
รวมถึงบริบทอื่นๆที่มันอาจจะเกิดขึ้น
อืม
ถูก
เพราะว่าอย่างที่ถ้าเต้นมันอาจจะผิดก็ได้อะไรอย่างที่พี่อ้อมบอกว่า
อ้อมอ้อมก็อาจจะไม่ได้ถูกเนื้อ
อ่ามัน
อืม
ออกปะเพราะว่าบริบทของแต่ละคนประสบการณ์
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือน
ของแต่ละ
กัน
กัน
คนไม่เท่ากันเลยจริงๆค่ะ
ใช่ ไม่เหมือนกัน
หวังใจว่าคุณหนูดีจะค่อยๆเคลียร์ได้ทีละเปลาะทีละปมและใจตัวเองด้วยเอาคิดทีละเรื่องเพราะว่า
อืม
คงกังวลทั้งเรื่องจะบอกลูกยังไงเพราะตัวบุคคลที่จะต้องพูดถึงเนี่ย
ใช่
มันอาจจะ มีความยากง่ายไม่ไม่เหมือนอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่มันเออมันมันมี
เออที่
ค่ะ
ที่กังวลน่าจะเป็นคนนี้แหละค่ะเพราะเหมือนเขาผูกพันกันเยอะ
ครับ
อืม
แต่เออแต่อันนี้ความเห็นนะผมว่ายังทันนะผมว่าสี่ขวบมันยัง มันอยู่ในช่วงเริ่มก่อร่างสร้างตัวเนาะ memory มันก็ค่อยๆค่อยๆเริ่มจำอ่ะมันค่อยๆเริ่มจำจริงๆสี่ขวบอ่ะแต่ถ้าทิ้งไปสักพักแล้วไม่ได้ทบทวนอ่ะมีสิทธิ์ลืม
อืม อืม
ในวัยสี่ขวบ
อ่าในมุมว่าจะลืม
อืม
ในวัยสี่ขวบมีสิทธิ์ลืมเลย
ได้
อืม
ก็ผมถึงบอกว่าในความที่เราเจอปัญหามันก็ยังโชคดีที่อยู่ในช่วงวัยที่เรายังสร้างอะไรใหม่ๆให้เขาได้อีกมากมายอะครับ
อืม
อืม แล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ อย่างที่พี่อ้อมบอกให้เวลากับลูกเยอะๆอะ ผมเพิ่งได้ยินอันนึงใน TikTok มาอันนี้ขอแชร์สั้นๆแล้วกันเขาบอกว่าอย่าปฏิเสธเวลาลูกชวนคุยเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าลูกถามในเรื่องที่เราคิดว่าไม่ได้สำคัญแล้วเราติดอะไรอยู่
อืม
เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ตอบหรือไม่ฟังในเรื่องเล็กๆของลูกอ่ะต่อไปถ้าเขามี big problem หรือปัญหาใหญ่เขาจะไม่ถามไม่คุยกับเราละ
ถูก
ซึ่งอันนี้แบบเออบางทีเราก็เราก็หูดับกับลูกบ้างเนาะเวลาเราติดทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเออ
อืมเข้าใจมัน
เออบางทีเราต้องคอยเตือนตัวเองว่า
มันไม่ได้ทุกเรื่อง
อืม
ให้หันไปคุยกับเขาทุกครั้งที่เขาเขาอยู่กับเราแล้วยิ่งแบบคุณหนูดีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะมันจะคือโลกทั้งใบของเขาอ่ะ
อืม
แล้วนี้ว่าที่สำคัญคือสมมติถ้าเรา
อืม
ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราขาดอ่ะเราก็จะไม่ไปถามอะไรที่มัน
อืม อืม
มันเกิดเข้าใจความรู้สึกปะ
เขาอาจจะรู้สึก
อืม
ว่าก็ก็ก็ครบแล้วก็เต็มแล้ว
อืม อืมใช่เราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการอะไรอืม
มันก็ ใช่ก็ไม่ต้องถามถึงอีกคนไม่รู้นะถ้า
เพราะเขาโตมาแบบนี้อืม
แต่จริงๆมันซ่อน
มันซ่อนอยู่ใช่ไหมพี่อ้อม
ใช่
มันจริงๆมันซ่อนและเด็กฉลาดที่จะกลบ
พี่อ้อมจำได้ไหมว่าเริ่มรู้สึก ต้องมีอะไรสักอย่างเมื่ออายุประมาณเท่าไหร่
แหมสี่สามสี่ขวบเองค่ะ
เริ่มเริ่ม
เริ่มรู้แล้วความผิดปกติเราจับได้ตั้งแต่เราสามสี่ขวบเราก็จับได้ถึงความผิดปกติแล้วพอเราหกขวบเราได้ยิน
อืม อืม อืม
message มาละ
อืมเนี่ย
พอสักเก้าขวบสิบขวบเรารู้แล้วเราต้องทำหน้าที่ปกป้องแม่เรา
อืม
เรารู้แล้ว
มันเป็นลำดับเนาะมันเป็นตามวัยเนาะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นตามวัยและ
มันจะเก็ตขึ้นเรื่อยๆแหละ
แล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าเราพูดสิ่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวแม่เราจะเสียใจ
อืมอืม
มัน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 มีค่ะ
ก็ลองดู
อืม
เนี่ยว่า
ค่อยๆลอง
อืม
คนที่เคยมีประสบการณ์อ่ะจะลองมาแชร์ก็ได้ในใน
ใช่ใช่ใช่
อืม
คอมเมนต์อะไรเงี้ยว่า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนนะพี่ม่อมก็เป็นมุมลูกนะอืม
ใช่โอ้มันมันก็แล้วแต่ว่าเลือกเลยอ่ะวิธีมันก็ต้อง
ใช่
มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดทั้งหมดมันคือความรักแต่ทั้งหมดอ้อมยังเชื่อว่าถ้าเราให้ความรักกับเขาเวลาคุณภาพกับเขา
ใช่ อืมอืม
อย่างน้อยสิ่งนั้นน่ะมันจะยึดโยงเราไว้ว่าเขาจะเชื่อมั่นว่าเขาหันมาเขาเจอเราแล้วนั่นคือความอุ่นในใจ
ใช่
คือไม่ว่าเคสว่าพ่อจะยาพ่อจะ
ใช่ทุกอย่างอ่ะเออเออใช่
ตายพ่อจะอะไรก็ตาม สุดท้ายแฟกก็คือเขามีแม่เป็นคุณหนูดีอยู่
เขามีแม่เขามีแม่และ
ใช่ใช่
จบ
ความเป็นพ่ออยู่ในตัวคุณคุณแม่ของเขาค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยหน่อย
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงเขาให้เขาเป็นลูกชายของแม่หนูดีได้นี่มันจะมันจะนะคุ้มอ่ะคุ้มเหนื่อย
อืม ค่ะ
ส่งกำลังใจให้คุณหนูดีนะคะ
อืม คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ